ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรสกัดผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพแบรนด์การบูนจากแพทยสมาคมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสาน
ยกที่สองครับคู่เอกนำรายการ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปด ปอนด์ครับเปิดเกมเดินครับวรพล คูเมืองบุรีรัมย์ครับภูมิลำเนาของเขา ตีโตจากเมืองเลยครับมาศอกซ้ายไม่ถึงยังห่างไกลเอามาโยนเข่าขวาจับในดูครับ เหลี่ยม ของทางด้านตีโต้นี่ การยืนต้องให้นิ่งนะครับต้องให้แน่นด้วยครับผิดเหลี่ยมผิดทรงนี่หงายท้องได้เลยครับ
วันนี้นี่ตีโต้บอกว่าเนี่ยครับศอกนี่แหละครับจะพลิกเกมให้ดูครับ แต่ว่าวรพลต้องปะทะครับต้องปะทะถึงตัวครับโดนแข้งขวาของตีโต้ถีบสูงครับ เขี่ยขาหน้าครับจะสับศอกไม่มีจังหวะครับวรพลอึดอึดจัดหน่อยครับกองเชียร์ของวรพลครับโอ้หลุดยิบหมัดซ้ายหมัดขวาตีโต้เข้ามารวบเข้ามากอดเอาไว้
อ่าไม่สนแล้วครับวรพล ว่ามาชกที่ลุมพินีนะก็รู้ดีว่าต้องชกยังไง ชื่อบอกจะเอาไว้เรียกฉันจะเอาไว้วางของกระดูกจะเอาไว้ต้มซุปครับคุณป๋อง
แข้งแข้ง
นี่ฮะเดินเปิดเกมเดินครับ ต่อยหมัดหนึ่งสองครับโอ้ยสุดปลายหมัดเหมือนกัน
ศอกซ้ายครับวรพลครับ ตีโต้เอง ก็ต้องรู้แล้วนะครับรู้หลักเกณฑ์การให้คะแนนด้วยนะครับ พยายามจะถอดตัวออกมานะครับวรพลครับสร้างจังหวะตีเข่าซ้าย ยังครับยังทำได้ไม่ถนัดนัก
รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแล้วครับ ชกกับรุ่นพี่จอมเก่านี่ต้องชกยังไงฮะ ต้องทำให้เขาเหนื่อยทำให้เขายุบทำให้เขาชับโดยการเปิดเกมครับชวนทะเลาะตลอด บีบเกมเข้ามาวรพล ขวาก่อนด้วยส่วนด้วยหมัดครับวรพล ต่อยหน้าอกแล้วตั้งศอกกระแทกวงในดิ้นแล้วครับดิ้นฮะ ดิ้นครับฟัดไปเรื่อยๆเพื่อให้ตีโต้นั้นหมดแรงให้ได้ครับ
โอ้โดนศอกซ้ายนะครับตีโต้ครับ เอาละครับ ยังไงครับผลักผลักออกจะสับศอกเนี่ยครับโอ้วันนี้วันนี้หวังที่ศอกครับเอาเจอเข่าขวาของวรพล อ่าเนี่ยครับ หมัดด้วยศอกด้วยครับตีโต้ครับศอกซ้ายมาศอกขวาครับนะครับได้ซ้ายได้ขวาครับเดินเข้าหาต่อ วรพลโอ้ยดักศอกขวาครับหมัดหนึ่งสองเฉียวไปเฉียดมา
หัวใจเยี่ยมครับวรพล แพ้ชนะไม่รู้นะครับศอกแรกไปเลยครับมาศอก ขวานคนละด้ามจามกันไปเลยศอกเข้าไป ยังหนังเหนียวโอ้ ร่วงลงไปแล้วครับตีโต้ นับแล้วครับสิบตำรวจโทวัชรินทร์นับไปถึงสิบคุณป๋อง นับได้หนึ่งสองสามแล้วก็โบกมือบอกพอเลยครับ
โอ้โหเนี่ยครับพยายามจะพริ้วนะครับแต่ว่าพริ้วไม่ออกจริงๆครับวรพลถึงตัวตลอดครับเขาก็รู้แหละครับชกกับหนุ่มมวยรุ่นพี่แบบนี้ครับต้องชกยังไงครับเนี่ยครับถึงตัวตลอดเหลือเวลาอยู่ยี่สิบสองวินาทีครับเรียบร้อยเลยนะครับตีโต้แจ้งเกิดไม่ได้ครับกรรมการชูมือไปที่วรพลเกียรติชัชนันท์ครับ
โอ้ ครับ เพิ่มฟอร์มชนะให้เขาอีกหนึ่งครั้งครับเป็นสี่ครั้งชนะติดต่อกันติดตามผลงานของเขาครับนี่คือมวยเอกอนาคตของศึกเกียรติเพชรว่าชกกับใครดีครับวรพลเกียรติชัชนันท์
นะครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับเนี่ยครับพยายามจะงัดศอกสู้นะครับศอกซ้ายแล้วก็ศอกขวาของตีโต้ครับ วรพลนี่มาดุดันมากครับเนี่ยครับศอกขวาเมื่อสักครู่โดนนะฮะ แต่ก่อนหน้านั้นมุมผู้บรรยายก็โดนไปหนึ่งทีแล้วนะครับ จะศอกขวาก็เฉี่ยวไปครับวรพลงัดศอกขวาลูกนี้โอ้โหจุดสลบเลยนะครับศูนย์รวมประสาทครับ